หนึ่งปีมีหน
สวัสดีครับ พวกเราชุดสันติสุขที่สามศูนย์หก มาร่วมกิจกรรม ทำบุญวันศาสตร์เดือนสิบครับ รับปู่ย่าตายายณวัดเขาบันนังกระแจะครับ
วันศาสตร์เดือนสิบของประเพณีภาคใต้นะคะก็จะจัดขึ้นในแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบนะคะซึ่งเป็นวันที่รับตายายวันครั้งแรกนะคะเขามีประเพณีเชื่อว่าตายายที่อยู่ในนรกจะถูกปลดปล่อยออกมาในตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำของเดือนสิบนะคะ พ่อแม่พี่น้องที่เป็นคนใต้ที่เป็นลูกหลานนะคะก็จะทำขนมต่างๆเช่นขนมต้มนะคะขนมจอกหูขนมลาขนมกองเนี่ยนะคะแล้วก็ทำหลับสำหรับแห่เป็นประเพณีเดือนสิบนะคะ เพื่อที่จะให้บรรพบุรุษที่ได้ถูกปลดปล่อยมาจากนรกเนี่ยนะคะสิบห้าวันนะคะก็คือวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบแล้วก็อีกสิบห้าวันก็คือสิบห้าค่ำเดือนสิบนะคะก็จะเป็นวันส่งตายายค่ะ
ประเพณีคนตาย ศาสตร์เดือนสิบ เมื่อใด ไปไหว้บรรพชน กตัญญูได้พ้น โมเรา เราคนตาย ลบไปบ้านเรา